สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ พักจากเก็บเห็ด วันพามาเก็บผลไม้ป่ากันนะคะ นั่นก็คือมะยมฝรั่งหรือองุ่นฝรั่งค่ะ มันอยู่ในป่าแบบนี้เลย ไปชมกันจ้า อุ้ยมีไอ้นี่ด้วยค่ะ ราสเบอร์รี่ป่าจ้า ลูกแดงๆ อร่อยเลยนะคะ โอ้ยวันไม่ได้เอาถุงมาเสียดายจังเลยค่ะ นี่นะคะ ปีนี้ยังไม่ได้พาเก็บเลยค่ะ ราสเบอร์รี่ ดูก่อน มันชอบมีหนอนอยู่ข้างในนะ รสชาติคืออร่อยมากๆ เหมือนน้ำแฟนต้าน้ำแดงเลยค่ะ สุกแดงเต็มเลย สวีเดนมีงูด้วยนะคะ ต้องระวังหน่อยจ้า มันอยู่ในป่าแบบนี้นะคะ วันมาหามันเจอ อุ้ยสุกแล้วค่ะ สุกแล้วลูกเป็นสีแดง สุกแล้วลูกเป็นสีแดงสวยมาก ว้าว อุ้ยสวยจังเลย วันเคยเก็บไปดองค่ะ ตอนที่มันเป็นสีเขียวๆ โอ้ย ขอชิมก่อน ขอชิมก่อน ไม่เคยชิมตอนลูกมันเป็นสีแดงเลยค่ะ เคยแต่เก็บไปดอง เพราะว่าวันไปทำงานวันเลยไม่ค่อยมีเวลา นี่ หวาน อร่อยมาก เก็บกัน ดูต้นมันค่ะ ต้นมันคล้ายองุ่นนะคะ ดูลูกค่ะ ดูลูก สวยมากเลย วันเอาที่ตักบลูเบอร์รี่มาเก็บนะคะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าต้นมันมีหนามแบบยาวเลยค่ะ อุ้ยลูกแดง วันไม่เคยมาเก็บตอนมันแดงเลยค่ะ ปีที่แล้วมาเก็บมันก็เขียว แล้วก็เอาไปดองจ้า กินเป็นมะยมดององุ่นดองเลยนะคะ มันจะมีสองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์สีแดงและสายพันธุ์สีเขียวค่ะ วันเลยคิดว่ามันเป็นสีเขียวที่ไหนได้มันเป็นสีแดง โอ้ยอร่อยมากจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ดกมากเลยจ้า นี่นะคะ รสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ เขียวๆหน่อยจะอร่อยนะคะ เพราะว่ามันเปรี้ยว เอาไปกินเป็นมะยมค่ะ พอแล้วนะคะ เก็บไปแค่พอกินพอจ้า เอาไว้ให้คนอื่นเก็บด้วย ของป่าของป่าแบ่งกันกินค่ะ เท่านี้ก็พอแล้วนะคะ Krusbär ค่ะ วันพาชมลูกมันค่ะ ดูค่ะ นี่ เดี๋ยวกิ่งไหนที่มันเก็บมือฟินๆกันไหมคะ นี่ค่ะ ลูกเขาเต็มเลยค่ะ ที่ยังไม่สุกนะคะ แบบนี้เปรี้ยวๆ ดูค่ะ เก็บด้วยมือต้องระวังหนาม เดี๋ยววันให้ดูหนามมันนะคะ มันเป็นผลไม้ในบ้านล่ะค่ะ มันน่าจะเคยเป็นสวนมาก่อนนะคะ แล้วมันก็ถูกเป็นป่ารกร้าง ดูหนามค่ะ นี่ หนามแหลมเปียบเลยค่ะ หนามเหมือนตะขบบ้านเราค่ะ แต่ว่าลูกอะอร่อยมากเลยนะคะ นี่ลูกแดงๆอร่อย คิดว่ามันหมดแล้วดูนะคะ เต็มเลยค่ะ อีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ เก็บแบบนี้เร็วหนามไม่ทิ่มมือนะคะ ดกมากเลย สีเหมือนพลอยเลยค่ะ นี่ สวยมากจ้า พอแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า ดูลูกเขาดูลูก ความดกนะคะ ขึ้นแบบนี้เลย สวยงามมาก ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ เอาไว้ให้คนอื่นเก็บด้วยนะคะ นี่ มันมีรอยคนเข้ามาเก็บเต็มเลยค่ะ มันเป็นดงที่ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นต้นที่ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยว ว่าจะพอ ว่าจะพอ <laughs> เห็นแล้วก็หมั่นเคี้ยวนะคะ นี่ โอ้ย มันเยอะจริงๆ ดูค่ะ สีแดงเป็นแบบทับทิมเลยจ้า นี่ค่ะ ลูกแดงๆของเขา มาจ้า ถึงตอนกินกันนะคะ นี่ วันล้าง แกะจุกมันออกนะคะ สีสวยมากเลย แล้วก็กินแบบนี้ค่ะ ปีที่แล้ววันเอามาดองนะคะ แล้วก็เก็บมาตอนเขียวๆค่ะ เพราะว่าได้ไปเก็บแค่ปีละรอบนะคะ พริกป่น พริกป่น โอ้ย คั่วเองด้วย แล้วก็สูตรก้อย อันนี้น้ำจิ้มที่แบบเรียกว่าก้อยนะคะ คนอีสานทำแบบนี้ ใครอยากชิมลองเด้อจ้า น้ำปลานะคะ ทำน้ำจิ้ม ทำน้ำปลาหวานปลาร้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ปลาร้านะคะ กลิ่น ก้อยแบบน้ำไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว อันนี้นะคะ สูตรจากพี่แดง วันเคยอยู่ที่สตรอมสตาด มีพี่คนไทยทำให้กิน <laughs> กลืนน้ำลาย กลืนน้ำลายไปด้วย สูตรน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ มีลูกสีแดง แล้วก็มีลูกสีเขียวด้วยนะคะ มันก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ นี่ แซ่บๆเลยจ้า กินแบบนี้นะคะ สูตรนี้กินได้กับผลไม้เปรี้ยวทุกอย่างค่ะ แอปเปิลเขียวก่อนที่มันจะสุกนะคะ ก็กินก้อยแบบนี้ โอ้ยแซ่บ มาเด้อจ้า มาค่ะ แซ่บๆ ฟินๆกันจ้า เลิกงานมาแล้วได้แบบนี้นะคะ เอ้ย ดูสีค่ะ สีเป็นทับทิมอัญมณีจริงๆเลยนะคะ สีสวยมาก ภาษาฝรั่งเรียกว่าอะไรอะนะคะ นี่นะคะ คนไทยเรียกมะยมฝรั่งหรือองุ่นป่าฝรั่งค่ะ อร่อยไปอีกแบบ วันเคยกินแต่ตอนที่มันเขียว เพิ่งหาเจอปีที่แล้วนะคะ <coughs> มันจะสำลักข้าวคั่วนิดนึงนะ <laughs> กัดแล้วมันแตกเปาะๆ ปีที่แล้ววันเอาลูกเขียวมาตำเป็นมะยมนะคะ เปรี้ยวแบบนั้นเลยค่ะ ข้างในมันจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เม็ดมันไม่แข็งนะคะ เราสามารถเคี้ยวกินได้เลย แล้วก็วันมาดอง เดี๋ยววันจะวางสูตรดองเอาไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ เป็นสูตรดองที่วันได้มาจากเพจหากินต่างแดน ดองผลไม้ดองผักอร่อยมากสูตรนี้ค่ะ วันว่าเก็บมาน้อยๆเก็บได้เยอะมากเลยนะคะ <laughs> กินยั่วเปรี้ยวๆ <laughs> คือทำงานมาเหนื่อยๆได้แบบนี้ชื่นใจจริงๆค่ะ ตอนนี้ อุ้ย 3 ทุ่มกว่า พรุ่งนี้วันหยุดวันเลยนอนช้านิดนึงนะคะ มัวแต่ทำความสะอาดไอ้นี่ ครุตแบร์นี่ด้วยค่ะ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ลืม วันนี้วันกลับมาค่ะ วันมาขายเห็ดนะคะ ได้เงินก้อนแรกแล้วจ้า พี่ๆน้องๆ 3 วันที่วันหยุดนะคะ เก็บเห็ดฝนไล่นะคะ <laughs> เก็บได้ไม่เท่าไหร่ ฝนตก ฝนตก 3 คลิปที่พี่ๆน้องๆดู วันเก็บเห็ดได้ 6 กิโลค่ะ ได้เงินมา 650 โครน 5 กิโลกว่าๆนะคะ 650 โครน เดี๋ยววันขอคิดเป็นเงินไทยตอนนี้นะคะ คิดกันสดๆเลยค่ะ 650 โครน 2,000 กว่าบาทนะคะ ตีคร่าวๆนะคะ 2,000 เอาเน็ตๆเลย ตอนนี้นะคะ อัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 3.7 ค่ะ 3.7 เครื่องคิดเลขอยู่ไหน <laughs> หาเครื่องคิดเลขไม่เจอ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ประมาณ 2,000 กว่านะคะ 2-3 วันที่ไปเก็บเห็ดฝนไล่ละ ฝนไล่ 2 วันนะคะ แล้วก็เมื่อวานเก็บได้เต็มๆ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว 2,000 บาทโดยประมาณ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ เงินก้อนแรกจ้า แล้วเรามาลุ้นกันว่าปีนี้เราจะได้กี่บาท ทำงานด้วย เก็บเห็ดขายด้วยแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า